รู้หรือยังตอนนี้ประเทศไทยมีการสะสมแต้มสุขภาพ Health Point แล้วนะ แต้มสุขภาพ Health Point กับโครงการก้าวท้าใจ season 3 คืออะไร คือการสะสมแต้มจากการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการก้าวเดิน การวิ่ง ปั่นจักรยาน weight training โยคะ และอื่นๆ สะสมแคลอรี่เพื่อเปลี่ยนเป็นแต้มสุขภาพ Health Point
นอกจากการออกกำลังกายแล้ว ท่านยังสามารถรับแต้มสุขภาพได้จากการเชิญชวนเพื่อนๆ เข้ามาร่วมกิจกรรมก้าวท้าใจ การบันทึกค่าดัชนีมวลกาย หรือ BMI รวมทั้งการมีส่วนร่วมในหน้ารอบรู้สุขภาพ และการเข้าร่วมกลุ่มอีกด้วย
และที่สำคัญแต้มสุขภาพ Health Point สามารถนำไปลุ้นแลกเป็นของรางวัลได้ด้วยนะ ทุกๆการออกกำลังกาย 100 แคลเท่ากับ 1 Health Point โครงการก้าวท้าใจไม่ได้มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดแต่อย่างใด สามารถเข้าร่วมกิจกรรมสะสมแต้มสุขภาพง่ายๆ เพียงแค่สมัครลงทะเบียนได้ที่ Line ID @thnvr สแกน QR Code ลงทะเบียนและเริ่มต้นง่ายๆ เพียงแค่แคปหน้าจอแอปพลิเคชันนับระยะทางวิ่ง ส่งมาทางไลน์นี้ คุณก็จะสามารถสะสมแต้มคะแนนไว้เพื่อลุ้นของรางวัลได้ค่ะ ส่งผลการออกกำลังกายของคุณทุกๆกิจกรรม 100 แคลจะได้ 1 Health Point 100 Health Point สามารถแลกรับข้าวกล่องเชฟแคร์แคร์ทุกคำแคร์ทุกคน ที่ 7-Eleven ทุกสาขาที่ร่วมรายการ ราคา 69 บาท
จำนวน 4,087 รางวัล
200 Health Point สามารถแลกรับ e-voucher 100 บาท ใช้ซื้อผลิตภัณฑ์ของ Warrix ผ่านทางช่องทางออนไลน์จำนวน 2,000 รางวัล 500 Health Point สามารถแลกรับ e-voucher 500 บาท ใช้ซื้อสินค้า Central Food Hall Top Market และซุปเปอร์คุ้มทุกสาขาจำนวน 400 รางวัล สามารถกดรับสิทธิ์และของรางวัลพร้อมกัน และติดตามของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ทาง Facebook ก้าวท้าใจค่ะ มาร่วมสะสมแต้มสุขภาพ Health Point กับโครงการก้าวท้าใจ season 3 พิชิต 100 วัน 100 กิโลเมตรไปด้วยกันนะคะ